กดแบบต้องแบบปัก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 รัวๆแต่ว่ามันใช้อักษรนะ อักษรขวา ใช้ลูกศรแล้วพอสมมติมันติ้งปุ๊บเราก็กดอักษรขึ้นแล้ว
มึงให้คนมางัดให้กูไหมถ้างั้นอะ
อะไรนะ
มึงให้คนมางัดให้กูไหม
คอนเทนต์ไงเขาเรียกว่า ไหนทำงานไง
ไอสัตว์ อ่ะไม่ไหนอะมันทำไงขวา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 ซ้ายเหรอ
อ่ะ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังก็คืออันนี้หมายถึงภายในบ้านนะถ้าเข้าไปได้ มันจะมีสองตู้เซฟแล้วก็เป็นกล่องกล่องก็คือเหมือนงัด airdrop อะ กล่องก็คืองัดกล่องไม้งัดกล่อง airdrop แบบปกติแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตู้อะเจอตู้ปุ๊บมันจะเป็น ไอ้ลูกกลิ้งที่มันเป็นแบบแก๊กแก๊กแก๊กอะ ก็ขวา
มันเป็นลูกกิ้งเล็กใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ขวาขวาตอนแรกขวาแล้วก็ซ้ายแล้วก็ขวาแล้วก็ซ้าย วิธีก็คือมันติ้งก็กดอักษรขึ้นแค่นั้นเอง
อ๋อคือมันจะไม่ fail ใช่ปะถ้าเลยไปมันก็ต้องกดลูกศรขึ้นเนาะ
มัน ใช่ใช่ถ้าเลยมันก็กลับ
แล้วกูต้องงัดตรงไหนอะไปไหนอะประตูไหนอะ
มันเลยได้มันเลยได้นะแต่คือผมเลยบอกให้พี่ทำเร็วๆให้มันกิ้ง
ประตูไหน ไหนที่ไหนประตูไหน
เดี๋ยวพี่เข้าไปพี่ก็รู้มันคือหลังนี้
แล้วมึงไม่เอารถมาล่ะ
ก็เดี๋ยวเข้าไปเอา
อ่ะ
เมมเมมนะพี่เมมเมมนะ
อ่ะ ก็ไม่ได้ยากนะ กล่องไหนวะ กล่องไหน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  วิ่งได้ฮะ เฮ้ยนี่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  มีในห้องนี้นี่มีห้องนี้มีห้องนี้มีห้องนี้มีนะจ๊ะนั่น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  อุ้ยมันแหลกนะนี่ เฮ้ย อะไรอ่ะ เลือนจัดเอ้า อุ้ยตั้ม น้องชายตั้มน้องชายตั้มน้องชาย นี่ไง ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ้า คุมแล้วใช่ปะก็คือกูฟรีเลยฮะ ก็คือคุมแล้วใช่ปะ ไม่เซิร์ฟมันแหลกครับ อุ้ยนี่ไงตู้เซฟ เอาอะไรอ่ะ อย่างเลื้อน นี่ จาดาดาดำจาดำจาดำจาดาดาดาตึบ นี่ปะแล้วกูขึ้นใช่ปะกดลูกศรขึ้นใช่ปะ อ่ะแล้วก็ซ้ายนะ ว้าย เฮ้ยแล้วกูเลยมาแล้วกูต้องกลับไปปะ ผมเลยมาปะ เอ้าชิว ชิวจ้า แล้วที่ตั้มไม่บอกกูตั้งแต่แรกนะไอสัตว์ ไอ้เคว อะไรอะให้กูงัดทำเหี้ยอะไรอ่ะ แล้วถ้าไม่ออกของมันจะหายปะ มีปะวะยังหิวหิวกล้องวะกล่องแม่งของดีจัดเลยวะชออีวอ
ก็อีบอนะ ได้อะไรบ้างครับพี่ชาย
พี่ได้ไม้
ได้ของดีมาปะ
มา10แล้วแม่งได้กันแตกมาหนึ่งได้เพชรเขียวมาหนึ่งแล้วก็ได้สปริงมาหนึ่ง
สิ่งที่ นั่นต้องอย่างนั้น
ชออีวอ
อย่าว่างั้นว่างี้เลยนะพี่โพสต์รับเนี่ยเพชร200
ฮะ
โพสต์รับเพชร200
คืออะไรนะ
ก็ตี Slender ไง ก็ถ้าเกิดตี Slender มันใช้บาเรลกับสปริง คือผมอะไม่มีตังค์
แล้วถ้าแตกอ่ะ
เชื่อว่ามันติดดีกว่า มันคงไม่ แตกสองครั้งหรอกมั้ง
มึงก็โพสต์มาเหอะตั้มไอ้เหี้ยโอ้ยกูไม่มีตังค์แล้วไอ้เหี้ยน้อง
ผมไม่มีตังค์จริงๆนะผมโพสต์ได้แต่ผมไม่มีตังค์จ่าย
แล้วแต่เหอะไอ้เหี้ยโอ้ย
เอาไอ้คนมันไม่มีตังค์ให้ทำไงวะ
เอาแต่ไปเล่นพนันไงไอ้สัตว์ ไอ้เคว
ผมเลิกแล้วผมสาบานแล้ว
ไอ้เคว
ตั้งแต่ ผมหลุดพอร์ตผมก็ไม่ทำอะไรอีกแล้ว คนเขาจะโพสต์หน้าตัวเองกันทำไมนักหนาวะ จะมีใครขายเราไหมแล้วพี่คิดว่าพี่จะตีติดปะ
ติดอยู่แล้วสบายมาก
ชัวร์นะ พี่
เลื่อนซ้อมก็ไม่ควรเลื่อนเอ้ยเลื่อนแข่งก็ไม่ควรเลื่อนซ้อมนะครับไม่เกี่ยวนะเฮียเจสมึงหาก็อ้างนี้มาไม่ได้นะไอชาติหมาเดี๋ยวกูตบหน้าเลยสัตว์ ไอเด็กเหี้ย
พวกกูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกม พวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say ทางเดินของพวกกูมันมากกว่าคำว่านักเลงพวกกูกำลังไป สู้จนวันสุดท้าย SMD กูกำลังใช้ พวกกูกำลังไฟไม่ว่าจะไปที่ไหน yeah.